คณะกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชนครหลวง 16 ได้ออกทำหน้าที่ชวนบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ทุกวันค่ะ โดยทีมงานได้แบ่งสายกันประชาสัมพันธ์โครงการ เพื่อให้ผู้มีบุญได้รับข่าวสารอย่างทั่วถึง ซึ่งได้ลงพื้นที่ชวนบวชกันถึงตัวถึงใจถึงบ้านค่ะ เรียกได้ว่าเคาะประตูถึงหน้าบ้านเพื่อนำข่าวบุญไปแจ้งให้ทราบ และจากการลงพื้นที่ทุกวันของทีมงานนะคะตั้งแต่เช้าจรดค่ำทำให้มีชายแมนๆมาสมัครเข้าร่วมโครงการหลายท่านค่ะ ซึ่งทีมงานนะคะก็ยังคงมุ่งมั่นในการทำหน้าที่เพื่อให้ชายแมนๆมาบวชในพระพุทธศาสนา เพราะการบวชครั้งนี้ค่ะ ก็เพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดา สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เปิดทางสวรรค์และนิพพานให้กับตนเองและทุกคนในโลกใบนี้ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะกับคณะกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ทำหน้าที่กัลยาณมิตรนำข่าวบุญโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ได้แจ้งให้ผู้มีบุญได้รับทราบกันค่ะ โดยได้ลงพื้นที่กันตามหมู่บ้าน ร้านค้า รวมถึงตลาดต่างๆ เพื่อเชิญชวนชายแมนๆในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มาเข้าร่วมโครงการ เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้บวชเพื่อทดแทนพระคุณบิดามารดาค่ะ และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ซึ่งผู้นำบุญชวนบวชทุกท่านนะคะ ก็ยังคงทำหน้าที่กันอย่างแข็งขัน และจากการทำหน้าที่ในครั้งนี้ค่ะ ก็ประสบความสำเร็จค่ะ มีชายแมนๆหลายท่านตัดสินใจกรอกใบสมัคร ท่ามกลางการอนุโมทนาบุญของญาติพี่น้อง และผู้นำบุญชวนบวชค่ะ ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับยอดกัลยาณมิตรชวนบวชคณะกัลยาณมิตรนครหลวง 16 และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะคะ ที่ได้ทำหน้าที่ลงพื้นที่ชวนบวชกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ